สวัสดีครับพบกับรายการเอกสารรีวิวนะครับและนี่ก็คือเกม GNILLEY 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 อ้านี่ครับ เกมนี้ต้องใช้การว้าในการเล่นเกมนะครับส่วนเกมนี้ถ้าถามผมว่าผมไปเอ่อรู้จักเกมนี้มาจากไหนนะครับก็จากมาจากเกมดีมีฮานะครับ รู้จักนะรู้จักหรือเปล่าไม่ทราบนะโอเค เราจะมาผ่านด่านแรกกันเลยนะครับนี่ไม่ใช่ด่านแรกนะครับนี่คือหน้าเริ่มเกมนะครับเราต้องเริ่มเราต้องเข้าเกมให้ได้นะครับโดยการวางนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับผ่านไปแล้วนะครับ ใช้ลูกศรในการเล่นนะครับเอาถือไมค์เข้าไปเอาเดอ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 อะไรก็ไม่รู้นะครับ นะครับมาตรงนี้ก็จะเป็นสีนะครับ ออกมาด้านนอกนะครับ แล้วขึ้นด้านบนนะครับแต่ว่าจะพาไปดูด้านข้างก่อนนะครับด้านซ้ายนะ นะครับ เฮ้ยฮาว ดอก จะอะไรก็ อ้า ติด เออ ผ่านมาก็กลับมาที่เดิมนะครับ การขึ้นไปขึ้นไปด้านบนนะ อืมอร่อยอืม อืมอยากอยากขนมนะ เฮ้ย โอ้ ไปกูอ้า โอเคครับด้านนี้ก็ ห้ามพูดอ๋ออ๋อห้ามพูดนะ พูดมันจะไม่ขึ้นมันพูดแล้วจะขึ้นมาไอ้ เรามาให้กากๆนะ โอเค อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว โอเค อ้าวอ้าวอ๋ออ้าวโอเค นะครับ ไปทางด้านขวานะครับ ไปทางด้านขวาไปสิไปสิเอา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  ไงวะเนี่ยเอาเอา อ๋ออย่างงี้อืม ไปละ เฮีย เฮ้ยอย่าเลยดิก้า อย่าเลยดิก้า โอเค เปิด เปิดดิสัตว์เปิด อ้า ไป โอ้ อ้าเอาเอ้ยเอ้ย อ้าเอออ๋อห้ามพูดนะ พูดแล้วมันจะเข้ามาอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยเอ้ยอยู่ตรงนี้อะแทงกูได้เปล่าอ้า อ้าไม่ได้กากอ่ะ โอเคนะครับ อย่าเข้ามา เรียบร้อย โอ้ยแสบคอ ไป อีกแล้ว เฮ้ย ไปกูน้องแม่ อะโอเค โอเคเข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ย วางมาเตอร์นะครับ อะไร ขึ้นไป เฮีย ไป กูรอ ขึ้นไปขึ้นไปอย่าลวงอ่ะ โอ้ย เฮ้ย ขึ้นไป ขึ้นไป อ้า อ้า ตามไป อ้า อ้าขึ้นไป อ้า อ้า เย้ กูเห็นแล้ว โอ้ยแต่คอโอเคแค่นี้นะครับบ๊ายบายว้าว